เบ็ด นี่จะปลาช่อน โอ้ปลาช่อน แต่ว่ามันไซส์ยังไม่ มันชั่วมัน มันเจอปลาแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไซส์ใหญ่ เจอแต่ไซส์เล็กกินก่อน รอบแรกนะเพื่อนนะเดินถือรอบแรก ถือรอบแรกอยู่ แต่ก็ มีแต่ปลารุ่นนี้บางวันก็ปลาใหญ่บางวันก็ปลาเล็ก รอบแรกเพื่อนๆเห็นก่อน เขียดนะเนี่ยเขียด เดินจับเขียดมาก่อนแล้วก็มาหา เกี่ยว มันมีแต่ปลาเล็กเพื่อนมันยังไม่ไม่ใช่ปลาใหญ่ แต่ตอนเช้าอาจจะรุ่นได้นะนี่มันยังไม่ดึกมากหรอก นี่เพิ่งจะสามทุ่มกว่าเองสามทุ่ม ปลาเริ่มกินตอนประมาณ สี่ทุ่มแล้วครับ โอเคครับ